เอาหอดเวลาเปิดแล้ว
ลงเลยเขาทาจะได้บุญ
<laughs>
สิไหมหรือสิ ดิบ
หนูว่ามีสามอย่างนั่นล่ะ บ่สุก พอดี สุกพอดีแล้วก็ไหม้มีสามอย่างดุนเอา
ไม่ทุก
แทมแทม
โอ้ย
มันบ่ฮ้อนบ่ แล้วมือเลยนะ
หาที่ท่ายปุ๊บปอดเลย
เอามือเลยนะบ่ฮ้อนติ
หมดแล้ว โอ้ย
เสมอบังคมไทยไปน้องจะอันนี้
อืมเดี๋ยวแรกมา
กระเดาเลย นะ
คุณ
มันจะอ้างกันเลย
เออมันมีเตาอบอันพี่รุ้งอยู่
เนาะ
อ๋อ
ไมโครเวฟ
หนึ่งสอง
สาม
สาม
โอ้สุกพอดีเลยว่ะ
สวยสวย
มันสุกอยู่บ่นี่มันคือแดงๆล่ะ <laughs> อุ้ยพี่นกมันเป็นตาแซ่บแท้วะ
สุกอยู่เว้ย
สุก หันมาสุกน้ำมาแดงดอก
เนาะ
อืม
บ่
อืม
อ๋อมันมีเทคนิคคือเบิ่งน้ำมันมันบอกว่ามันสุก หรือบ่สุก
โอ้ยสำนีปูเรือเลยเว้ย
โอ้ย หิวแล้ว
อันเดียวหน่อยก็พอได้กู เยี่ยม
มันสุกแล้ว
โอ้ย พอดีเลยนะประเด็น ตะปูเวียน
อุ้ย เอาขึ้นจังไดบัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจับเลย
อืม สุกแหละแต่ว่าเนื้อมันแดงๆซื่อๆเนาะ อุ้ยอยากชิมเบิ่งน้ำมันที่มันหยดออกอ่ะ เป็นตาแซ่บว่ะ
น้ำมันน่ะน้ำจิ้มมัน น้ำอร่อย
น้ำราดข้าวเลยติเนาะ เอ้าคือบ่เอาอิหยังแนวคีบแนวอิหยังมา มันบ่ฮ้อนติเธอพี่นก โอ้ย เอื้อ พอดีเลย สุกอยู่ดอก เออมันสุกแหละ น้ำมันนี่เป็นตาแซ่บ แต่ว่าน้ำมันต้องเอาหยังมาจับเด้อนี่
ไม่สุกเปล่าวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไม่สุก
ถ้าบ่สุกเฮ็ดจั่งใด
สุกก็ย่างเอาดิเนาะ